สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพามาทำกังหันสำหรับติดน้ำรินนะคะ เมื่อมีคนอยากได้วิธีการทำกังหันสีเหลืองๆเวลาโดนน้ำแล้วกังหันหมุนนะคะ มาดูวิธีการทำเลยค่ะว่าทำยังไงนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะทำการวัดขนาดกังหันที่เราต้องการก่อนค่ะ ในนี้เราจะใช้ความกว้างของใบกังหันอยู่ที่เซนนะคะ กังหันหนึ่งตัวจะใช้ประมาณสี่วงนะคะ สามวงผ่าครึ่งส่วนอีกหนึ่งวงเอาไว้เป็นแกนกลางค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใช้กาวอีพ็อกซี่นะคะ ในการติดใบกังหันกับแกนกลางนะคะ อีพ็อกซี่ก็จะมีกาวตัว A กับ B นะคะ สองอย่างนี้ต้องผสมกันนะคะ ถ้าไม่ผสมกันเขาจะไม่แข็งตัวค่ะ หลังจากผสมแล้วเขาก็จะเหนียวเหนียวเหมือนมักฝรั่งนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆติดที่ปลายใบกังหันกับแกนกลางแบบนี้นะคะ หลังจากเราติดกาวเสร็จแล้วให้เราจับขยับให้ระยะได้เท่าๆกันนะคะ กาวอีพ็อกซี่จะใช้เวลาแห้งประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาทำแกนกลางกันนะคะ ใช้ขวดพลาสติกอะไรก็ได้ เอามาวงโดยใช้ท่อแกนกลางขนาดแกนกลางนะคะ มาขีดเป็นวงกลมแล้วเราก็ตัดให้ได้แบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราก็จะใช้กาวอีพ็อกซี่เหมือนเดิมค่ะ ทาขอบขอบนะคะ เพื่อที่จะแปะปิดลงไปตรงแกนกลางนะคะ โดยเราจะแปะทีละหนึ่งข้างนะคะ เพราะว่ารอให้กาวแห้งนะคะ ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะคะ เราก็จะพลิกอีกด้านหนึ่งมาทานะคะ หลังจากกาวแห้งแล้วนะคะ รอให้กาวแห้งทั้งสองด้านนะคะ เราก็จะใช้ปากกาเมจิกนะคะ จุดตรงกลางค่ะเพื่อที่เราจะเสียบลวดลงไปนะคะ เราจะใช้หัวแร้งค่อยๆจี้ให้เป็นรูนะคะ แล้วเราก็จะเอาลวดนะคะ ค่อยๆหมุนเสียบเข้าไปแบบนี้ค่ะ เมื่อเราได้กังหันแล้ว เราก็จะมาทำด้ามที่เสียบกังหันกันค่ะ แล้วแต่ว่าอยากได้ด้ามยาวขนาดไหนนะคะ เราก็ตัดท่อ พี วี ซี สีที่เราต้องการเลยค่ะ แล้วก็ปิดท่อนะคะ โดยใช้พลาสติกอะไรก็ได้นะคะ ตัดเป็นวงกลมแล้วก็มาแปะเหมือนกับที่เราแปะกังหันนะคะเสร็จแล้วเราก็เอาลวดมาเสียบแบบนี้ เพียงแค่นี้ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ กังหันหมุนได้นะคะ ด้านหลังเราจะงอลวดเพื่อที่จะไม่ให้หลุดนะคะ ส่วนด้านหน้าเราก็จะใช้สายยางขนาดหนึ่งมิลนะคะ เล็กๆสำหรับเสียบปิดหัวได้นะคะ โดยเราจะใช้กาวแท่งนะคะ ทาลงไปแบบนี้ แล้วก็เอาสายยางที่เราตัดนะคะ ค่อยๆหมุนลงไปค่ะ ระวังอย่าให้กาวติดกับกังหันนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวกังหันจะหมุนไม่ได้ค่ะ ถ้ากาวเยอะเตลิดเกินไปเราก็เอาไม้เขี่ยกาวออกนะคะ เพียงแค่นี้ก็เสร็จแล้วจ้า กังหันสำหรับติดกับชุดน้ำรินนะคะก่อนที่เราจะทำการติดกับชุดน้ำรินนะคะ เราจะเอากาวแท่งมาทาด้านหลังยึดลวดให้ติดกับด้านหลังไปเลยนะคะ ไม่ให้เคลื่อนไหวได้ค่ะ แล้วเราก็ลองวางดูค่ะว่า กังหันวางตรงไหนแล้วน้ำไหลลงมากระแทกกังหันแล้วหมุนพอดี แล้วเราค่อยเอากาวแท่งหยอดลงไปเอากังหันที่เราทำเสร็จแล้วไปวางไว้บนกาวกดลงไปให้ได้แบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะได้กังหันหมุนๆติดอยู่กับชุดน้ำรินได้เรียบร้อยแล้วจ้า